ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเทพมรณัง
物心ついた頃には
หรือว่าเรียกง่ายๆคือ Bleach เทพมรณังนั่นแหละ
当たり前のように言う。
มีกดข้ามให้ด้วยในเกมนี้ก็ถือว่า
ただいま。
กลับมาแล้วครับ สาขึ้นไปเร็ว จะลูกโง่
てめえ、
โอ้ยเหี้ย
これが必死こいて除霊して帰ってきた息子に対する挨拶か。自分だけ幽霊に触ったり話。
ไม่ต้องพูดครับมันอ่านซ้ำไม่ทันแล้วเกมนี้ โห Bleach เทพมรณัง เกมที่ใครๆก็อยากเล่น มีแต่กูนะไม่อยากเล่นนะ เตสไอ้เหี้ยแอนิเมชันแม่งดีจัด
なるほど、強い拍動を感じる。
โห แม่งเอ้ยแอนิเมชันมันดีกว่าเกมจีนกูอีก กูอยู่ในมานี่ โอ้ไม่ต้องสอนก็ได้ครับผมเล่นเป็นอยู่แล้วเกมแบบเนี้ย เอ้า อะไรวะกูงง งงจัด มีผีเสื้อเอ้า
なんだ
จะทำอะไรเนี่ย
てめえ。
เหี้ย มองหน้าอยากมีเรื่องเลยน้อง
近い。
อยู่ใกล้ๆนี้ ไกลเดิน เฮ้ยน้
この世には2種類の魂魄がある。一つはプラスと呼ばれる通常の霊。
อนตัวเล็ก เดินไป โดนปีศาจไล่ตาม
貴様が普段目にしている幽霊。そして今一つがホローと呼ばれ、生者、死者の別なく襲って魂を食らう。
โอ้โห ไอ้เหี้ยตัวโคตรใหญ่ โอ้เหี้ยอะไรจะใหญ่ขนาดนี้ กูอยากกดข้ามมั่งเลยตอนนี้
いわゆる悪霊だ。
ไปก็รีบไปช่วยน้องมันเร็ว
する。
ภารกิจ
格別うまそうな魂の匂い。
มีวิญญาณ โหยหิว อะไรสักอย่างเนี่ยไม่รู้
死神の匂いとともに近く。
คืออยู่มาทูตเหรอ อยู่มาทูตที่อะไรสักอย่างนะกูไม่เข้าใจเนี่ยไอ้น้อง โอ้โห เฮ้ย อันนี้คือพระเอกเหรอ โอ้
いい。
เฮียโอ้โหพระเอกกู นี่คือพระเอกจริงไหมเนี่ย เฮียแม่งมาช่วยทัน โอ้ งง อันนี้สมองเราต้องอัปเกรดก่อนนึงนะ ตอนนี้มันกำลังโดนฆ่าอยู่นะครับก็ต้องอัปเกรดแป๊บนึงนะสมองขอ เกรดแป๊บนึงมันกำลังเอ๋ออยู่ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างวะเนี่ยกูเพิ่งเข้ามาตะกี้นี้ อยู่ดีมันอะไร สักอย่างนึงนี่แหละมัน
度の高い魂を求めて。
ถ้าเรา ตีไปเรื่อยๆโอเค ต่อสู้อยู่ไปกูยืนนิ่งเลย เฮ้ย เฮ้ยยังไม่ตาย พระเอกเราต้องสู้หรอไหมแบบนี้ ระดับพระเอกแล้ว มึงไม่ตายง่ายหรอก skill พระเอกทำงานดิ โอ้โห อะไรวะ โอ้ อะไรนี่
死神。
家族を
เอา
助けたいか。
当たり前だ。
一つだけ
โอ้
ある。
อ่านไม่ทันนี้
貴様が死神になれ。
โอ้โหมันโดนแบบ เซตหย่อสู่ต่อ
刀をよこせ、死神。
死神ではない。朽木ルキアだ。
ฮะ
俺は黒崎一護だ。
อุ้ย เพลงมาทีนี้มึงติดลิขสิทธิ์ไปเนี่ยเพลงเนี้ย ไอ้เหี้ยเพลงมึงติดลิขสิทธิ์ไปเลย กูไม่รู้กูปิดเพลงไว้ก่อนละ ทุกคนจะได้ยินเสียงเงียบมาก เดี๋ยวผมจะทำเสียงให้กันติ้วติ้วตู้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 นี่ติ้ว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 แปะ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  ปุ๊บตู้โซโตโตโตเตอะเตอะ แปะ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  คือไม่รู้ว่าเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไงเราก็ต้องทำเสียงเองอะเอฟเฟกต์ นี่ฟันชิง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  ชิงชิงชิง เฮ้ย ชิงชิง ชิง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  ตีไปโอ้โอ้โอ้ เรียบร้อย เอ้ย ฟันแขนไปทีนึงเฮ้ยไม่ขาด มันเป็นไปบ่ได้ เสร็จ แม่งเท่ยังไงวะ อันที่จริงผมอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงเพลงมันมากเพลงมันโคตรมันอะ ก็มี ฟันขาไปทีนึง โอเค ล้ม จำไว้ซะ ชิว โหแอนิเมชัน เอฟเฟกต์สุดอลังการอะ นี่ จบแล้วเหรอ ก็สู่วันลุกขึ้นอ๋อตื่นขึ้นศัตรูประหลาดอยู่ใกล้ๆแล้วก็หายไปหมดแล้ว ทุกอย่างเกิดขึ้นเมื่อคืนมันเป็นแค่ฝันหรืออะไรอะไรไม่รู้อ๋อ
逆。背後からの一撃で頭を割る。
กูอยากกดข้ามมากเลย
それがフォロー退治のセオリー。
คือมันยังไงก็อ่านซับไม่ทันอยู่ดีครับทุกคนก็
忘れるでないぞ。
ผมจะมาเล่นเกมนี้แค่แบบ
どういうことだ？
戦いのダメージを減らすため。
โอ้น้มึง นี่ผมอยากไปเล่นอย่างอื่นบ้างโอ้ ใจเย็นดิ นี่ก็จะสอนอย่างเดียวเลยนะ มีกดข้ามไหมวะเนี่ยกูอยากข้ามว่ะ ข้ามการสอนเนี่ย เล่นเป็นครับผมเล่นเป็นอยู่แล้ว อ๋อ
織姫、
โอ้โห
俺を忘れたのかい。
お兄
โอ้โหเชี่ยกูปิด
ちゃん、
แป๊บนึง
本当に
โอ้ยเชี่ย
お兄ちゃん
โอ้ผมเป็นคนที่ไม่ชอบงูครับทุกคน
なの。
ああ。
ซึ่งไอตัวเชี่ยเนี่ยแม่ง ผมดูไม่ได้จริงๆ
嘘。私のお兄ちゃんはこんなことする人じゃ。
อิว
黙れ！
เชี่ย ตัวเชี่ยอะไรวะนี่
誰のせいでこうなったと思っているんだ。お前だ。お前は俺の言うことを聞くんだ。
ข้ามกูข้าม กูข้ามกูไม่ดูกูข้ามกูไม่ดู ไอ้เชี่ยไม่อยากต่อสู้กับมันเลยไอ้เชี่ยหลับตาดูอี
うるさい、織姫は俺のものだ。
俺たち兄弟を捨てた親に代わり俺が育てて。
เฮีย อีจิเก้ โอ้ my god เย้ย เฮียไม่ดูได้ไหมเนี่ยแม่งมันเกินโอ้ ไอ้เหี้ยงูไอ้สัส โอ้ กูไม่อยากดูมันเลยอ่ะมีเซ็นเซอร์ไหมในเกม มีเซ็นเซอร์ไหม รีบสู้รีบชนะดีกว่าวะไอ้เหี้ยเอ้ยอุ้ยเหี้ยหางมัน เหี้ยเป็นตัวที่กูโคตรกลัวเลยสัส โอ้โห ไปนึง กาซาโอมัน โอเค ข้ามเลย
5分はかからない。
อู้ ตัวนี้ผมชอบมากตัวนี้ จำได้แล้วไอ้ตัวนี้ ตัวอะไรวะแม่ง
俺の体がでかいのは、
ไม่รู้กูไม่รู้กูอัพก่อน
うん。
นั้นมีชื่อว่าซาดายาสึโทระโอเคซาดาโยโท มาริยา
なんともない。
โลกสนามเลยเลยจ้ะ โอ้
いちこ、
ไอ้กูวิ่งวิ่ง
どうだ、
วิ่งอะไรของมันวะ
足取りはつかめたか。
いや、
โอ้มีเรื่องอะไรก็ขึ้นนี้
そっちはどうだ。
こっちもダメだ。ソウルソサエティからのフォローの情報はゼロ。
ไม่รู้เลยอ่ะไม่รู้เลยกูกดข้ามอย่างเดียวอ่ะ <laughs> กดนี้
視覚化された霊。
ไม่รู้ว่าไอ้พวกเกมจำพวกนี้มันเป็นอะไรกับผมมากนะคือกดอะไรก็แทบจะไม่โดนหมดอ่ะ จะมีเรื่องไหมเนี่ย โดนหมัดกูไว้ไอ้เน่ ที่แหลกซะ ไอ้จะขี้อยู่แหลก แหลกไป แหลกไปใช่
助けに来た。
จนแหลกสลายไปเป็นชิ้นๆ เป็นชิ้นๆเป็นชิ้นๆ โอ้
俺は残月の力を借りて。
โอ้ โอ้ไอ้ชี้ยแม่งไปที่ไหนก็เกลือ มา มึงทีนี้
はじけ。
โอ้ โอ้ โอ้
後手13体。
โอ้ โอ้ แม่งเอ้ยเกลือ ไปเกมไหนกูก็เกลือ เอาไปอีกครั้งหนึ่งเอา ไอ้เหี้ย โอ้แม่ง
死神ではない。
ไปเกมไหนกูก็เกลือนี่ เอา กูจะใช้ให้หมดเลย อุ้ย
ならばその幕、
เฮ้ยไม่เกลือแล้ว
私の剣で
เย้ SSR มาเด้อจ้า โอเคเราได้ SSR แล้วเนาะ ไหน SSR กูมาเลยมึง
俺の戦いだ。
มึงชื่อว่าอะไร
家28代当主、
คูจิกิ ปริยารุคาราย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 า
朽木白
โอเค
え？
แม่งเอ้ย
なんだ、もう諦めちまったのか。
โอเค
そんじゃつまんねえぞ。
ไอ้ชิคกี้แอนิเมชันแม่งโคตรดีอ่ะ
早く逃げろよ。
諦めたのではない。
แม่งเอ้ยเกมซินกูไปอยู่ไหนมาวะ
逃げる必要がなくなったのだ。
บอกกันน้องมูว่าก็ไม่ได้ขนาดนี้นะ
なーに。
เดินเล่นไป เฮ้ยลองเดินท่าในความเหงาไม่ก็ดูภาพสิครับ สวยมากครับสวยมากสวยมาก เกมที่ภาพสวยมากๆเลย อือ อือฮึ โอ้เหมือนไม่รู้อ่ะมึงมันรู้อ่ะเหมือนมึงรู้อ่ะ อืม อืมสวัสดีครับ โอ้แล้วกูคิดว่ามึงจะมาซื้อของไอสัตว์แม่ง เสียงเหี้ยอะไรวะ โอเค
うちまでついてくる気かい？
ตามมาตลอดทางเลยเหรอเนี่ย
黒崎一護。
โอ้ยสกีจิโก้
バレてたか。いつから気づいてた？
มึงรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
君の霊力はバカみたいにいつも垂れ流してる。
มันรู้ตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยแม่ งใครจะดูไม่ออกว่าไอ้เหี้ยผมส้มขนาดนั้นไหนโคตรแปลกแตกต่างจากเพื่อนเลยไอ้สัตว์
猿でも君はどうやら。
ทุกคนอะผมดำหมดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มีคนเดียวแต่ผมส้มนะคิดดูเป็นกูก็รู้ แนบเนียนมากจ้ะไอ้น้อง เป็นการแบบ การปลอมตัวที่แนบเนียนที่สุดที่กูเคยเจอ มึงเจอไอเซนกูไม่ใช่กู เบียร์คุยะ ที่เรียกว่าคุยะอะไรกัน โอ้โหกูยัง
じきに魔球に釣られた頃で
จำกัดไม่ได้จากตัวเลยกู
この町は埋め尽くされ、
โอ้ย
サイは投げられたというやつ。
ขอหน่อยเถอะ ทำไมการดูการต่อสู้มันดูมันแข็งไว้เกมเนี้ย เห็นมานานแล้วนะเว้ย
挽回。
โอเค
千本桜
เอฟเฟกต์โคตรอลังการงานสร้างแต่การต่อสู้มันโคตรแข็งมากเพื่อน
影
メノスだ。
หลังๆเริ่มขี้เกียจไซส์โมเดลแล้วนะเนี่ย
幾百のフォローが折り重なり。
散れ
ตัวเหี้ยเลยโอ้แม่ง
千本桜。
หัวใจกูขึ้น ความดันกูขึ้น หนึ่งห่วงโอเค ผมเงียบนึงนะไม่รู้ว่า หัวใจมันจะมาเต้นเรียเหี้ยอะไรตอนนี้วะหัวใจมันอัดนะตอนนี้
千本桜
หัวใจฝืดอะเขาเรียกว่าแบบนี้นะ
影。
โอ้เชี่ยหายใจแรงไม่ได้เลยสัตว์ โอเคสำหรับเกมเทพมรณังนะครับ Bleach เทพมรณังก็บอกกันแค่นี้กันละกันหรือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับแอนิเมชันแม่งก็ดีด้วยแต่ผมขี้เกียจดูนะเพราะว่าไปดูพวก แม่ง โอ้ช่างมาเถอะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับส่วนคลิปหน้าก็จะเป็นเกมนี้ วีชั่น2นะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะสามารถเล่นในคอมได้หรือเปล่านะก็จะลองทำดูแล้วกัน โอเคอาริกาโตโกซามาที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับทุกคน Bleach เทพมรณัง